พระอายุมากแล้วล่ะชื่อหลวงปู่เลิศ ถ้าจำไม่ผิดครับ ซึ่งหลวงตาก็ห้าม แต่ท่านบอกว่าท่านรับนิมนต์ ท่านรับนิมนต์บังบดไว้ หลวงตาว่าอย่าไปเลย คือเขาจะให้ทองคำให้เพชรนิลจินดามาถวายหลวงตาเพื่อ อะไรอย่างเงี้ยถ้า ไปอย่างเงี้ยแกก็พูดให้ฟังอะเนาะหลวงตาก็ห้าม ไม่ฟังแกก็ขอไปสัก2 วัน นะ แกก็ไป2 วันก็แกก็ตาย ตายตรงนั้นเลยแล้วก็ ติดต่อญาติเอามาเผาที่เสรภูมิเพราะบ้านแกอยู่เสรภูมิ นะ องค์หนึ่งชื่ออาจารย์ประสิทธิ์มันก็ตายอยู่ตรงนั้น แล้วก็ องค์หนึ่งนี่